อ้าว ว่าเริ่มที่หนึ่งออกแล้วขบวนกฐิน อ่าครับ ขบวนกฐินเริ่มแล้ว นั้น เริ่มเข้าขบวนได้เลยครับ ท่านครับ ยินดีต้อนรับ ชาวคณะกฐิน ครับ วางไว้นี้ก่อน วางก่อนวางเดี๋ยวไม่ต้องติดอ่ะ ขึ้นมาบนศาลาเลยครับที่ กลุ่มผ้ากฐินทุกคนทุกท่านและพี่น้องทุกท่านขึ้นมาด้านในเลย ครับขึ้นมาด้านในเลยครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านมาด้านข้างในเลยครับเดี๋ยวจะได้มาถวายผ้ากฐินด้วย เดี๋ยวได้มาถวายผ้ากฐินด้วยกันนะครับ
ยามะ สาธุโน ภันเตนะ จีวรังทุสัง ปฏิคันหาตุ หาตัง จีวรตัง เอตายะ สุขังถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวารเหล่านี้ จีวร กับทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินครั้งนี้ พร้อม เป็นของคุณโยมรัชนีก้านบัว คุณแม่จันทีก้านบัว คุณสุจิน พุทธมุนี ประทีป พร้อมกับหะ พร้อมที่จะการนำมาถวาย แก่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาร่วมกันลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หาไม่ได้ มีพระ
ยกให้หมดเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ครับร้อย เดี๋ยวพี่น้องก็ค่อยลำเลียงมานะครับ ให้ท่านประธานเจ้าภาพ
เมื่อทอดกฐินแล้วจะเป็นพิธี
โอเคครับ
นะครับตั้งอยู่ด้านบนก่อน ด้านบนก่อนนะครับนะ
แล้วก็เอาไปกองไว้ตรงนู้นเดี๋ยวคณะกรรมการช่วยกันนับหน่อย
เอาเรื่องน้ำคอยด้วยนะดูด้วย นะครับดูนะ ดูว่าเท่าไหร่นะ เอาหัวหน้ามันไปนับได้เลย เราจะให้หัวหน้าน้ำเลย เอาไปด้วยนะช่วยกัน เอาไปด้วยนะช่วยกันนะ คนดูมาถึงมาได้
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เอาอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าค่อยเรียงกันเนาะ
แต่ยังมาทำก็ไปเลยครับ
เดี๋ยวแถวได้เลย ได้ทุกคนได้ทุกคน เอาซุ้มกอซุ้มกอจากกำแพงเพชร เข้าแถวครับเข้าแถว เดี๋ยวได้ทุกคนนะ ได้ทุกท่าน ซุ้มกอได้ทุกท่านนะครับ
แต่เดี๋ยว วันนี้นะคือประธานกฐินจะไปไหน เดี๋ยวจะแจกรางวัลให้ด้วยเดี๋ยวจะแจกรางวัล เดี๋ยวขึ้นมาครับจะได้รับ มารับรางวัล ครับครับ ท่านได้รับรางวัลแล้วจะได้แจกให้ ได้ นะ ถ้าแจกขึ้นมา รับขึ้นมือเอง รับขึ้นมือท่านเลยนะครับ
แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน
ส่วนนี้ไปเข้าโต๊ะนั่งรับประทาน นะครับ จะได้ไม่ต้องมาตักเอาเจ้าภาพทั้งสองโต๊ะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
จะมีโรงทานนะครับมาร่วมบริจาคทานโดยเฉพาะนำอาหารหวานคาวนะครับมาบริจาคทานให้กับ สาธุชนทั้งหลายนะครับที่นำนะครับไปที่ด้านอาหารหวานคาวทั้งชาตินี้และก็ชาติหน้า นะครับท่านโดยเฉพาะนะครับผู้ที่มาร่วมนะครับ ก็อยากจะให้ท่านนะครับ ดูให้ทั่วทั่วถึงเลยนะครับว่า ทางที่ทางผู้มีใจบุญได้นำมานี้นะครับนะครับ ขอให้ท่านรับด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับรับด้วยความจริงใจนะครับมีบางท่านนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดที่ว่าเขามาบริจาคเอาคนเดียวเอาคนเดียวเอาคนเดียวเอาแล้ว ถ้าผู้ใดนะครับได้เป็นได้เจ็บป่วยเรื่องราวเรื่องอานิสงส์คำว่าบุญร้ายคนเลยเนาะ
เนวาตวายนามัตายนะมันตายนะวิภูสนายาภาวะเทวาอิมาสังขายาสติยายาปนายวิหิสุรติยาพระมัจจริยานุขายา วาสุขาโล
เจ้าคณะภาคละเอียดใต้นะครับ กับผมนะครับ นายพงษ์เพชรมิตรรัก กรรมการผู้ทรงคุณ หมู่ที่หนึ่งนะครับ ผมในฐานะตัวแทน ของชาวบ้านท่านนะครับที่ได้นำกฐินนะครับ มาจากอำเภอพระนิคม จังหวัดมีความยินดีมากเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้นำคณะของท่านมา และก็ได้มา
ว่า ผมก็จะรับประทานแล้วกันเนาะ
ต้องไปเรียนจากตีโตใหม่แล้วเนี่ยวิธีการ
เออเดี๋ยวให้ลงทานช่วงบ่าย
กำกับภาพเนี่ย
ขอบพระคุณสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจังหวัดกำแพงเพชร คอนโดใจกลางเมืองกำแพงเพชรศรีเจริญวิลล่า คลินิกหมอวี ปากดง บริษัทปตทสผ บ่อน้ำมันลานกระบือ บริษัทสุวรรณกิจก่อสร้างบริหารโดยอภิชัยสมุทรเจริญ กากหมูคุณหญิงนครสวรรค์ สุดคุ้มศรีเจริญซิตี้พับคอนโด โรงแรมรุ่งอรุณรีสอร์ท